หลังจากที่เราลงมาจากภูทอกแล้วนะครับ ก็จะมีจุดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน ผมเลือกไปที่ ภูควายเงินครับ ซึ่งจุดนี้เป็นวัดนะ ตรงนี้จะมี กระต่ายแล้วก็ หมูป่าให้เราได้ป้อนอาหารแล้วเราก็สามารถที่จะ ไปทำบุญที่วัดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมจะขอถ่ายเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ชมกันเป็นบางช่วงบางตอน ขณะนี้ก็ มาถึง วัดพระพุทธบาทภูควายเงินแล้วนะครับ อันนี้เป็น โบสถ์ครับ สวยงามกันเลยทีเดียว โอ้สุดยอดแล้ว ดูบริเวณรอบๆกันครับ เดี๋ยวเราไป กราบนมัสการ พระพุทธรูปและพระที่นี่กันนะครับ แล้วก็ไปดู หมูป่าดูกระต่ายให้อาหาร เดี๋ยวเราไปชมกันครับ สำหรับโซนนี้ก็ ไว้ บูชา พระ ต่างๆครับสำหรับท่านที่ ชอบ การบูชา แต่ว่ามีหนึ่งคนนะ ไม่ได้สนใจเลย เห็นต้นไม้ แวะถ่ายรูป คือจะขอเขากลับซะงั้น มันใช่ไหมเนี่ย ฮะ มันใช่ไหม
ถ้าซื้อไม่ได้แล้วถ้าขอซื้อไม่ได้ ก็ขุดค่ะ <laughs> ล้อเล่น
ไปเรา ไปซื้ออาหารกระต่ายกันดีกว่า โอ้ยแมว ลืมอธิบายทางขึ้นก็ ค่อนข้างชันนะเป็นชันต่อเนื่องด้วย ผมลืมถ่ายขาขึ้น เดี๋ยวตอนกลับผมจะถ่ายนะ มัวแต่คุยอยู่ เลยลืมกด ไอ้ แรบบิทน้อย เรามาเจอ แรบบิทน้อยไอ้ตุ๊กตุ่น เฮ้ยหนูแฮมสเตอร์เหรอ มันใช่กระต่ายไหมเนี่ย กระต่ายจริงอะ ทำไมน่ารักจัง ปากดุกดิกดุกดิกเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดีกว่าครับ
เอาวางเลยนะ ไม่แขน
โอ้ย หลงรักถ้าไปอยู่กับแมวจะอยู่ได้ไหม
ไม่ได้น่ารักมากเลยดูดิดูดิดูดิ
ไม่มาเหรอ
เออดูนี่เธอต้องมาดูนี่ เออ ดูดูปากดูปาก อร่อยอร่อยไหม
เต็มจอกว่าเยอะ
เป็นผู้ชายทำไมสรุป
สำหรับตอนนี้ก็ ติดอยู่ในดงกระต่ายนะครับ น่ารักมาก ดูจากปากเขาจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเนี่ย ค่อนข้างน่ารักเลยอันนี้เป็นกลุ่ม ใหญ่เลยนะมารวมตัวกันเพื่อ กินอาหาร น่ารักจังเลย เอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย ตัวไหนครับ ดึง บรรยากาศรอบๆวัดก็ ค่อนข้าง ร่มรื่นนะครับมีต้นไม้ เยอะแยะเลยครับ ตรงนี้คือโซน กระต่ายแล้วก็หมูป่านะครับ จะไม่มีหนูแฮมสเตอร์อยู่ในนี้เลย มีคนหลงกระต่ายอยู่หนึ่งอัตรา เดี๋ยวเราไปดูพี่ใหญ่เราดีกว่า พอดีมองหาเขานานแล้วเพิ่งเห็น นั่นคือหมูป่านั่นเอง อู้ ผมว่าตัวเนี้ย100 โลได้ไหมเนี่ย โอ้ใหญ่มากอ่ะ เป็นไง เป็นไงบ้าง ตัวใหญ่จังเลย เขาก็ นอนนิ่งๆนะน่าจะเหนื่อย มีกระดิกหางด้วยแสดงว่าเขารับรู้ ว่าเรามาเล่นกับเขาหาวครับหาวโชว์อีก แล้วก็มีกระต่ายน้อยมาอยู่ใกล้ๆครับ เขาก็คงเป็นเพื่อนกัน ระหว่างนี้ผม ขออนุญาตไป เล่นกับหมูก่อนโอ้แต่ตอนนั้นนี่ มีกระต่ายมาเฟียครับ โอ้ย น่ารักที่สุด เนี่ย ตีกันซะงั้น โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนขึ้นผมไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตอนลงแต่ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าถนนค่อนข้างแคบนะเวลาสวนกันเนี่ย อาจจะลำบากนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญก็คือทางชันนะครับ เวลาขับรถเนี่ยก็ ระมัดระวังด้วยนะเพราะว่ามันรถสวนกันตลอดทางอ่ะถ้าคุณจังหวะโชคไม่ดีก็คือมันจะเจอกันพอดีจังหวะสวนกัน ดังนั้นเวลาขับรถก็ระมัดระวังด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูเส้นทางจนถึง ด้านล่างเลยครับ การลงเนินชันอย่างนี้ก็ใช้เกียร์ต่ำครับเกียร์1เกียร์2ตามรอบเครื่องยนต์ของเรานะ อย่างเกียร์ออโต้ผมก็ใช้เป็นโหมด Sport Paddle Shift นะครับ โดยใช้อยู่ที่ 1-2 ในการลงนะครับ ก็พยายาม แตะเบรก ไม่บ่อยมากครับ แตะปล่อยแตะปล่อยในบางจังหวะเท่านั้นผมจะไม่เหยียบแช่เลยนะ เพราะว่าสิ่งสำคัญคือ เบรกเขาจะร้อนและมีกลิ่นไหม้ครับพอมันร้อนมีกลิ่นไหม้แล้วเนี่ย มันจะเกิดอาการเบรกไม่อยู่ทันทีครับอย่างจังหวะนี้ก็ ปล่อยไปแล้วก็ค่อยๆกดเบรกครับ อันนี้คือทางชันนะน่าจะเกิน45องศา มันก็จะไหลเร็วหน่อยแต่เราก็แตะเบรกปล่อยแตะเบรกปล่อยนะครับ ไม่ต้องกดแช่นะ สำหรับตอนขึ้นเนี่ย ก็สามารถใช้ เกียร์ดีขึ้นได้นะครับส่วนเกียร์ธรรมดาเนี่ย ก็แนะนำว่า ใช้เกียร์1เกียร์2เหยียบส่งอย่างเดียวครับรอบสูงไว้ก่อนเพราะว่าถ้าคุณรอบไม่สูงเนี่ยโอกาสที่จะ ตายคาเนินเห็นมีสูงมากครับ แล้วถ้าคุณจังหวะโชคไม่ดีเจอรถสวนมาอีกรอบตกอย่างเงี้ย ซวยเลย กว่าจะดันขึ้นเนินได้ แล้วเพื่อนคนอื่นนะ ตอนนี้ก็ลงมาสุดทางแล้วนะครับ ก็ถือว่าเส้นทางก็ ไม่ได้โหดมากนะก็ขึ้นได้ละ สบายๆแต่ว่าก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ถัดไปอันนี้ไป กินกาแฟชมวิวครับ เดี๋ยวติดตามชมครับ